วรัญญาบนอย่างเนาะ หาเพียงเต้น
เอาแล้ว
เต้ยไม้น่ารักวรัญญานั่งนี่บอก
แมน
นี่หยัง
น้องไม้ทาลิปแล้วค่ะ
เต้นเออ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 นี่เต้นเต้นเต้น วินเนอร์ไอวินเนอร์
สองต่อโทวง
วรัญญาเป็นข่าวเนาะ
อ่อนเพลง ยังเฮ
สวัสดีพี่พี่แม่ทุกคนเต้ยไม้น่ารักขอบคุณค่ะลูกเต้ยผอมลงหล่อขึ้นสลับ
ก็น่าว่าจะเลื่อนได้ล่ะ ฉันบอกว่าหาบ่หวังเรื่องหา
รักลูกเต้ยหล่อขึ้นมาก
เลยฉันว่าเอ้ามันฉันก็ได้ไปวิ่งหนึ่งที่ไหนไปฉันแบบ นั่งเปิดวง
อีหลีจอย กลับมาแบบจอยเบอร์โซ่คมผอม โซ่คมผอม
ฉันบอกว่า
โซ่คมผอมเงือก
ว่าหมดแล้ว มันก็ไหว
เราใส่สีอะไรเอ็น
ตุลาไปอีก
ลูกกำลังหา
เอาเหรอ
เต้นค่ะ พี่พี่แม่อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะคะคืนนี้นะคะ ขอเพียงแค่รักน้อยๆให้พอมีแรงก็คอ ทรงผมทรงเล็บเป็นยังไงบ้างคะแม่
นุซี่บอกเลยว่าเปลี่ยนสี แล้วลงผี แล้วทรง
แค่เรียนนี่บอกที่สอง
แน่
เป็นที่สอง
แล้วลงผิดหรือเปล่า
ไปใส่ไปหน่อย
บอสมาแล้ว
ไอ้นี่มีสองสีอะไรนะ
น้ำเงิน
ฮะสามทุ่มสามทุ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูบอสนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ไปพี่บอยเดิน
ผมไปแต่งตัวกันครับ
อะไร เย็นหรือยังให้เราเปิดแอร์ไว้ให้ อ่า ขออนุญาตนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณยายก็มานะคะคุณแม่พ่อสวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ บอสมาแล้วนะคะทักทายกันพี่น้องคนกำลังกินข้าว บอสไหนไหม ตื่นเต้นวง เดี๋ยวหนูจะเอาชุดมาให้สองชุด ชุดกับรองเท้า เดี๋ยวให้บอสกินข้าวก่อนพี่น้อง
ดูพี่เกบอกสามใช่ไหม
พี่เคแม่ค่ะเพื่อนๆน่ะส่งกันให้หนูหนูว่านี่ว่าสามทุ่มนะ ประมาณสามทุ่มถึงตีสองนะคะ แล้วก็พระเอกนะคะวันนี้บอสไปถ่ายโปสเตอร์มานะคะอาซีพี่เพียรจะหน่อยพี่น้อง เพิ่นกำลังสิกินข้าวเด้อ บู๊ยดูอีหลีไหลต่อต่อ ไหลต่อต่อได้อีก ไม่เหนื่อยจริงๆนะคะขยันมากเลย แอร์แอร์มันตกเนี่ยพี่บอย ผลักมันลงอีกไหมเอาลงอีก ไม่หมายถึงเออ หมายถึงว่าให้ แอร์มันมันมันลงมาอีก
นี่มันต่อเวทได้เหรอ
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอวันหยุดก่อน
อะ
ผมเห็นกบในตลาดแล้ว โอ้โหนี่กบ
อืมโอเคแล้วจ้ะ คอมเมนต์รู้สิบ่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอยก็เลยอ่านเมนต์หมู่เจ้าบ่ได้เด้อ
เนี่ยเห็นวันนั้นขับรถออกมากันมีแต่หนูนาหนูนาหนูนา
โอเคเดี๋ยวนุซี่พาออกไปข้างนอกนะคะเดี๋ยวให้บอลเพิ่นพักผ่อน พี่หมวยมากับใคร
มาคนเดียวค่ะ
มาคนเดียว
มาหาเพื่อนข้างหน้าค่ะ
คุณยายกินข้าวยังคะ เรียบร้อยแล้ว เรามีทิชชู่ไหมพี่บอย
นี่ครับซื้อมาแล้ว
ใช่ไหมนะก้อยมาไหม
น้ำซื้อมาแล้ว
ก้อยมาไหม
ก้อยมาครับ
น้องก้อยก็เหมือนน้องน้องก้อยเหมือนน้องสาวน้องบอยแท้ๆเหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหมือนน่ะ
ไม่เหมือนนะ
เธอเล่าเหมือนกันปะ ก้อยกับบอยเหมือนกันปะ ตอนเนี้ยก้อยกับบอยเหมือนกันปะ พี่บอยไปที่ลาวพี่บอยไปที่ลาวก้อยไปที่นี่
ไม่อ่าน เจ้าถือเสือผู้ชาย
อุ้ยก็สวยแต่มื้อนี้ ศิลดาข้างล่างแถมมื้อนี้น่ะ
เสือแม่ยิ่ง
โอ้บอกนึกว่าเสือผู้ชาย
อ่าบอสแพลให้
บอสเอาให้เดเดเดแล้วเดเดใส่ไม่ได้ศิลดาก็จะใส่ไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าลูซี่ใส่ได้นะ
คอยสิบอกว่ามันเจ้าอีกจักเทื่อ
โอ้ยหนู
ลองดู
โอ้ยลูซี่
จะไม่ทำโทรศัพท์ให้จะไม่ทำอะไรให้เลย
คุยกันตื่นขึ้นจะ
บอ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 คุย
ลูซี่ตื่นขึ้นคุยกัน โอ้ย ไปยังเบียร์ยืนอยู่กับอมยิ้ม นั่งกับอมยิ้ม มึงไปบ้านหรือพ่อพ่อกูตัว
เท่ท่ารีวิวเด้อเท่ ใส่รีบของทั้งนั้นเด้อ กูบอกมันท่ารีบอีก เอาเหลื่อมๆขึ้นน้ำมันหมูนี่ มึงเท่าแล้วมึงก็เจนเจนเท่าแล้วแพ้รีมึงอะ เอาก็ซ่าเลยกูไม่ได้แต่งตัว กูไม่ได้ขึ้นเวทีเด้ เอากูไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเนาะ อืมมันนี่เทศผมดูดีได้แพ้รีพี่น้อง
เอายังไม่ได้บอก นะหรอกมากไม่ได้หอดไม่ได้ผมไปเสิร์ฟ ยังไม่ได้บอก
จับโดนแน่งอยบอก
โฟกัส
แต่ผมมุ่งเพิ่ม
เดี๋ยว
หลายมือแล้วนะ บัวประเด็นตั้งหนาหลายมือแล้วมันก็ชิ่งมือแล้วจ้า
โซเดียบายไลฟ์แล้ว
คุยกัน
โอ้ยไม่อ่านคุยกันอีกล่ะ
มีคนคอมเมนต์หาฉันมอง
มันคอมเมนต์ว่าขึ้นตอนนี้ สวัสดีหนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
น้องอันสวยไหมคะ ถ้าน้องอันสวยขอใจคนละห้าดวง
เบอร์ขอใจคนละห้าดวงคนนี้
คนโสดก็ต้องขอเยอะ
สอนแดนไม่เนาะส่องกระจกอยู่บัดมือ นี่
จะว่ามือคือทำที่ไหนบ่ ตื่นเลยพี่
น้องจิ๊บคนสวย
บอกคนถอยรถบัสออกไปก่อนไหม
อีกสักสามกิโลนะ
โบเอาสิบเลย
พี่ฟวนมองไฟผู้ถอนบอดแต่งงานแล้ว
โอ้ยมา
ไปเดินมาสอบตอน
มีจานเก็บผมเป็นกันเลยนึง อ่ะสิเฮ็ดเฮ็ดผมเป็นกันแล้วนึง คือกันครับ เนี่ยเจ็บตัวเล็กตัวซ้ำกันพี่น้อง แต่ว่ามีแฟนคือกันอยู่ดิ แฟนมีผู้ใหญ่ๆ
ได้ยี่บ่
มีได้แล้วหรือบอกใส่สุดอ่ะ บิวตี้คือแต่งแล้วเร็วเถอะวะ อ่ะทำผมไม่กันแล้วแต่ละคน พี่หมีแล้วช้ำเนื้อมันนี่เด้อ ฝรั่งเนื้อมันนี่เด้อ ต้องหวังกินน้ำเล่าเลยล่ะ ก็เลยว่าผมสี่สี่ออกไหม ไอ้บ้าผมสี่สี่สี่ไหมสี่สองอัน มันเรียบร้อยดีเลยป่ะ ดีดี ทำดี คอมเมนต์ว่าขึ้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วบริอ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์อีกก่อน
ตลอดตลอด ซื้อไปซื้อไหนก็นั่งปักมือซื้อนั่งปักมือ
สื่อมาจากติ๊กต็อก
นะ